แบบ
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
แนะนำ สวัสดีครับผมชื่อนายสายฟ้านะครับเป็นเจ้าของร้านถั่วสายฟ้านะครับคือทางร้านเราของเราครับมีสินค้าหลายชนิดนะครับที่เด่นๆก็คือจะมี
อืม อืม
ถั่วลายเสือคั่วนะครับตัวนี้เป็น
ถั่วลายเสือคั่ว
ขึ้นชื่อเลยครับเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยครับ
อืม อืมที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
นี่อยู่จังหวัด
อยู่
แม่ฮ่องสอนครับ
ตำบล
ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อืมค่ะ
ครับต่อมาก็คือ เป็นถั่วลายเสือต้มนะครับหรือเรียกว่าถั่วเสือสามหมอกนะครับ
เสือสามหมอก
ครับนี่ก็คือขายดีเหมือนกันครับ
อืม
ก็
เป็นถั่วกาฬสินธุ์2นะคะที่เขาเอามาแปรรูปเนาะ
ครับ ครับเป็นกาฬสินธุ์2ครับคือเอามาคั่วเกลือครับคั่วแบบเตาฟืน
อืม อืมใช้เตาฟืนเอกลักษณ์ก็คือใช้เตาฟืนในการคั่ว
ครับ ครับ ครับซึ่งการคั่วเตาฟืนคือมีกลิ่นหอม
อืม
กรอบนะครับแล้วก็คั่วเกลือด้วยครับ
อืมค่ะ
ครับ นี่คือแล้วก็สินค้าต่อไปก็คือ ถั่วลายเสือนะครับ นี่คือถั่วลายเสือสมุนไพรซึ่งเรา คือ
ใส่อะไรไปบ้างคะ
เรา นำเม็ดมาจากที่เราสีนะครับเม็ดมันแตก
อืมอืมอืม
คือเอามาคั่วไม่ได้เราก็เลยมาดัดแปลงทำเป็นถั่วสมุนไพรนะครับ
อืม
ครับแล้วก็ที่ต่อมาคือ นี่คือป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นไทยใหญ่
อืม
หรือเรียกอีกอย่าง
ทำไมเรียกป๊อปคอร์นไทยใหญ่
ก็คือเป็นชื่อของทางนี้หรือที่ เรียกง่ายก็คือ ป๊อปคอร์นไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อืม
จะเป็นสีม่วง
อืม
นะครับ ครับ
อ๋อเป็นข้าวโพดสีม่วงแล้วเอาเรามาทำป๊อปคอร์นอืม
ใช่ครับแต่เป็นทอดน้ำมันนะครับแต่ไม่อมน้ำมัน
เราเลย ทอดน้ำมันอืม อ๋ออ๋อทอดในน้ำมัน
จะมีอยู่2 ชนิดจะมีสีเหลืองด้วยครับ
อ๋อ ป๊อปคอร์นไทยใหญ่อันนี้ก็คือสีเหลือง
ตัวนี้ อันนี้ป๊อปคอร์นไทยใหญ่เหมือนกันแต่เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ
ใส่น้ำผึ้งอืม
ตัวนี้ เป็นสีเหลืองครับ
อืม
ครับ ก็มีอีกหลายตัวนะครับแต่อยู่ด้านนี้คือจะมี ถั่วลูกไก่นะครับ
อืม
ตัวนี้ ถั่วลูกไก่
ก็คือทำจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะ
อันนี้ทำจากถั่วลูกไก่และถั่วชิกพีครับ
ถั่ว ถั่วลูกไก่ อ๋อชิคพีอ๋อ
ชิกพีครับนี่จะเป็นทอดน้ำมันครับ
ปลูกที่บ้านเราไหมถั่วชิคพี
ตัวนี้ไม่ปลูกครับเรานำ
เรานำเข้ามาแล้วมาแปรรูปอ๋อ
ครับนำเมล็ดเข้ามาทอดครับ
อืมมา
แล้วก็จะมี
อืม แบรนด์เขาถั่วสายฟ้า
นี่เป็นถั่วเขาเรียกถั่วกะลาแปนะครับหรือถั่วแขกนะครับ
อืมถั่วแปบ
ครับตัวนี้เป็นทอดเหมือนกันครับไม่อมน้ำมันกรอบครับ
อืม
ตัวนี้ นี่จะเป็นถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองนี้เป็นผลิตภัณฑ์ แรกๆของทางร้านเลยคือเมื่อก่อนจะคั่วแต่ถั่วเหลืองเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งแถวแม่ฮ่องสอนเขาปลูกกันเยอะมากครับครับ นี่เป็นดั้งเดิมครับ
อืมอันนี้เป็นแบบดั้งเดิมที่เคยทำมา
แล้วก็ นี่พันธุ์ถั่วเหลืองผิวดำนะครับ
อืม
หรือเรียกสุโขทัย3
อ๋อถั่วเหลืองผิวดำ
ครับตัวนี้คั่วเกลือเหมือนกันครับ
คั่วเกลืออืม
ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี้เป็นธัญพืชหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อบเกลือแล้วยังมีถั่วลิสงที่เป็นแบบ
อันนี้นี่เป็นถั่วลิสง
คั่วเกลือเหมือนกัน
ครับอันนี้ถั่วลิสงธรรมดา
แต่เป็นกลุ่มสีแดงเนาะ
ครับกลุ่มสีแดง
เยอะเมล็ดสีแดง
ครับตัวนี้
อืม
ส่วนมากเอาไปทำเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ
นะครับ
แล้วยังทำแบบอบที่ลอกเปลือกด้วยลอกเยื่อด้วยอืม
ตัวนี้ลอกเยื่อออกให้ครับก็คือ
อืมอืม
นำไปประกอบอาหารได้เลยครับ
อ่า
แล้วก็จะมีงาด้วยครับ
ทองก็มีอ๋อมีงาด้วย
ครับอันนี้เป็นงาดำ
งาดำคั่ว
งาดำคั่วนะครับแล้วก็จะมี
อืม
งาม่อนนะครับ
งา อ่า ส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรคะงาม่อน
งาม่อนนี้เอาไปตำให้ละเอียดแล้วก็มานำมาตำกับข้าวอีกทีนึงแล้วก็ทานกับน้ำอ้อย
อ๋ออ๋อ
ซึ่งน้ำอ้อยคือตัวนี้ครับเรียกว่า
อืมอืมอ๋อนี่งาม่อนมาทำกับน้ำอ้อยอืม
นี่มาทานตำกับข้าวเสร็จแล้วก็เอามากินกับน้ำอ้อยตัวนี้
อืม
อ้อยตัวนี้ถ้าทางแม่ฮ่องสอนเรียกว่าเปโยครับ
เปโยเป็นภาษาไทยใหญ่เหรอคะ
ครับเป็นภาษาไทยใหญ่ครับก็คือเป็นน้ำอ้อยธัญพืชคือเราจะใส่มะพร้าวใส่งาใส่ถั่วลิสงลงไปครับ
น้ำอ้อยธัญพืช อืม
อืม ครับ
แล้วมีถั่วซีกอันนั้นคือถั่วอะไรคะ ตัวนี้
ตัวนี้คือถั่วแปะหล่อครับ
อ๋อ อ๋อแปลหล่อแปลหล่อถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกถั่วอะไรคะเนี่ย
เหมือนเขาเรียกแปะหล่อเลยอะครับถั่วแปบคล้ายๆถั่วแปบ
เหรอ <chuckles> ถั่วแปบอ๋อคล้ายๆถั่วแปบ
ครับ ครับ
อันนี้เขาจะมาทำเหมือนกัน
ที่เราทางร้านเรามีประมาณจะ
กี่ผลิตภัณฑ์กี่อันแล้วคะเนี่ย
ประมาณ10กว่าชนิดนะครับ
10 กว่าชนิดทำมานานหรือยังคะแบรนด์สายฟ้าเนี่ย
ประมาณ20กว่าปีอะครับ
20กว่าปีโดยเรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนาะที่มาทำ
แต่ เมื่อแต่ครับแต่เมื่อก่อนนี้จะเป็นแค่ เป็นร้านธรรมดาคือใส่แค่ร้านถั่วเหลืองคั่วอย่างนี้ครับเป็น
อืมอืมอืม
หลังจากผมเข้ามาก็มาช่วย คือมาทำเป็นแบรนด์ไปเลยครับเป็นชื่อ
อืมอืม
ร้านถั่วสายฟ้าเลยครับ
อืมเป็นแบรนด์ถั่วสายฟ้าแต่ว่ารับเอาผลิตภัณฑ์มาจากเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราแต่มาทำเป็นชื่อแบรนด์นี้
ใช่ครับ ครับ
อืมอ๋อก็มาเชื่อมโยงกัน
ครับก็คือเรา
อ๋อ
คือวัตถุดิบเราซื้อจากชาวบ้าน
อืม
ภายในจังหวัดทั้งหมดเลยครับ
อืม ซื้อจากที่นี่แล้วก็เอามาแปรรูปที่นี่โดยเฉพาะเอกลักษณ์เลยก็คือถั่วลายเสือใช่ไหมถั่วลายเสือที่มีชื่อเสียงมากที่ใครมาแม่ฮ่องสอนก็ต้องมากินถั่ว
ใช่ครับถั่วลายเสือ ครับ
ลายเสือของเราเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติต่างจากที่อื่นใช่ไหมคะ
ครับก็คือของเราถ้าปลูกบนพื้นที่สูงนะครับก็คือมีความหวาน
อืม อืม
มีความหวานกรอบกว่าเพราะว่า
อืม
ถั่วถ้าเป็นถั่วที่ปลูกบนที่ราบก็คือน้ำเยอะคือจะไม่มีความหวานนะครับ
อืมอืม
ความหวานไม่เยอะมีได้มีอยู่ครับแต่ถ้าปลูกบนดอยเนี่ยมีความหวานเยอะกว่า
แล้ว หลังจากที่เรามาทำแบบ แบรนด์ทำแปรรูปแล้วแบบเนี้ยมันดียังไงคะดียังไง
นี่คือเป็น แบรนด์ก็คือมีคนจำง่ายอะครับก็คือรู้ก็คือถ้ารู้ว่า
อืม
ร้านสายฟ้าคือ ถ้าถั่วเห็นแบรนด์ก็คือต้องรู้เลยว่าคือของร้านถั่วสายฟ้าอย่างงี้นะครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วมันดีกับชาวบ้านยังไงคะถ้าหลังจากที่เรามาทำแบบนี้แล้ว
ก็คือดีคือสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านก็คือ ชาวบ้านคือปลูกแล้วไม่ต้องไปขายที่อื่นคือมาขายให้เราเลยครับเรารับซื้อทั้งหมดเลยครับ
มาขายให้เราได้เลยอืม อ๋อรับซื้อทั้งหมดแล้วก็ราคาก็ชาวบ้านก็พอใจเนาะ
ครับแล้ว พอใจครับก็
อยู่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ราคาชาวบ้านอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับก็คือ
อืมๆเราก็อยู่ได้อืม
ครับแล้วคือเราก็จ้างชาวบ้านในหมู่บ้านทำทั้งหมดเลยคือ
แล้วก็มาทำแปรรูปก็มาจ้างชาวบ้านอีกอืมก็คือ
ครับก็คือ
สร้างรายได้ในชุมชนเนาะให้เงินหมุนเวียนเนาะอืมแล้วภูมิใจไหมคะที่เราทำมาแบบนี้เราพอใจหรือยังทำได้อย่างเงี้ยพอเราพอใจหรือยัง
สร้าง ใช่ครับ ครับ พอใจแล้วครับ
อยากจะไปต่ออีกยังไงมั่งไหมที่เราคิดไว้
คือ ครับใน
มองว่ายังไงอนาคตในการผลิต
ก็อยากจะไปสู่ตลาดใหญ่กว่านี้คือตอนนี้ก็ใหญ่แล้วก็คืออยากก้าวหน้าไปอีกครับไปสู่ตลาด
อืม อืมแล้วอืม
ต่างประเทศบ้างงี้ครับครับถ้าวัตถุดิบของเราเพียงพอต่อการส่งออกนะครับ
อืมๆๆ อืมเราก็
ก็อยาก
อยากทำมองตลาดข้างนอกด้วยอืมตอนนี้เราขายเฉพาะในประเทศใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อยังไม่ได้ส่งออกแต่ถ้ามีคน ที่จะไปทำตลาดต่อเราก็ยินดีหรือว่าเราก็พร้อมใช่ไหม
ครับยินดีครับยินดีที่จะ
เออๆๆเนาะ
ร่วมมือเลยครับอยากจะ
อืมๆๆ
เพื่ออยากจะให้
พัฒนาคุณภาพไปอีกเรื่อยๆเนาะอืม
กระจายครับ ครับกระจายให้คนรู้จักถั่วลายเสือมากขึ้น
อืมๆโดยเฉพาะถั่วลายเสือน่าทำเพิ่มไปอีกเนาะมูลค่าเพิ่มเนาะ
ครับ ครับ
อืมขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ